เริ่มที่คำถามจุดเริ่มตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าเฮ้ยการทดลองอะไรเนี่ยให้เริ่มตรงนี้ค่ะเริ่มตรงนี้ว่าอันไหนไม่ใช่ตัวแปรควบคุม คือไม่ต้องควบคุมคิดในใจต่อเลยค่ะคิดต่อเลยแสดงว่าเขาต้องถามหา2ตัวไม่ตัวแปรต้นก็ตามค่ะ ไม่ต้นก็ตาม ตัวแปรต้นคือเราอยากรู้เราเป็นคนกำหนดให้ต่างกันคือถ้าเจอในข้อสอบเนี่ยไม่ต้องแบบไปนั่งหานั่งอ่านใช้วิธีการสแกนเลยค่ะเห็นภาพแล้วดูว่าใครอันไหนที่เรากำหนดได้กำหนดให้ต่าง คือจริงๆมันมีตัวทฤษฎีอยู่แหละแต่ว่านี่มันณเวลาที่จะสอบเสาร์นี้แล้วใช้วิธีการดูเลยค่ะในรูปอะไรที่เรากำหนดได้ฟองแก๊สเรากำหนดได้ไหมฟองจะมากจะน้อยเรากำหนดไม่ได้ค่ะเรากำหนดได้คือ กำหนดอุณหภูมิค่ะอันนี้คือตัวแปรต้นเพราะฉะนั้นตัวแปรต้นคืออุณหภูมิ อุณหภูมิ เรากำหนดตัวแปรให้ต่างกันนั่นคือตัวแปรต้นตัวแปรตามคืออะไรนะอีกที่ สอนไปแล้วครั้งที่แล้วตัวแปรตาม เรื่องนี้ใครจะสอบสสวทเนาะสสวทข้อสอบเรื่องนี้จะมี ค่อนข้างเยอะโอเค ตัวแปรตามคือสิ่งที่เกิดเมื่อทดลองแล้วค่ะอันนี้คือเกิด เมื่อทดลองคือสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อมีการทดลองค่ะคืออยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่เกิดมันจะเกิดเมื่อทดลอง โอเคไหมเกิดเมื่อทดลองในที่นี้ก็คือเขาผสมอะไรไม่รู้แหละแต่มันมีฟองแก๊สเกิดขึ้นแสดงว่า ฟองแก๊สที่เกิดขึ้นนี่แหละคือตัวแปรตามค่ะเพราะฉะนั้นตัวแปรตามในที่นี้คือปริมาณ ฟองแก๊ส ปริมาณฟองแก๊ส โอเคไหมเหมือนเดิมเกิดปฏิกิริยาเคมีไหมกลับไปที่เรื่องเดิมนะเกิดปฏิกิริยาเคมีไหม <laughs> กลับไปที่เรื่องเดิมว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีไหมก่อนหน้านี้เป็นโลหะผสมกับน้ำอะไรก็ไม่รู้มันคือกรดค่ะ ผสมกันเกิดฟองแก๊สเพราะฉะนั้นเกิดปฏิกิริยาเคมีตัวนี้เป็นตัวบอกได้ว่ามันเกิดเคมี โอเคไหมมันบอกได้ว่ามันเกิดเคมี เพราะฉะนั้นข้อนี้ถามว่าข้อใดไม่ใช่ตัวแปรควบคุมก็คือไม่ต้นก็ตามค่ะแล้วก็ไปดูในช้อยไม่อุณหภูมิก็ปริมาณฟองแก๊ส แน่นอนว่าตอบว่าปริมาณฟองแก๊ส